ขอบพระคุณครับถึงคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วราคาทองคำในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาดูค่อนข้างจะผันผวนพอสมควรนะครับ แนวโน้มสัปดาห์
แกว่งตัวแคบมากอะค่ะสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็แต่เรามองว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะแกว่งตัวมากขึ้นเพราะว่า
อืม
มีตัวเลขสำคัญสำคัญซึ่งจะออกในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
อย่าง วันพรุ่งนี้เนี่ยที่จะถึงเนี่ยก็จะมี ทั้ง2วันเลยทั้งวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้จะเป็นการประชุมของกลุ่มยูโรโซนนะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นการประชุมของอีโคฟินซึ่งเกี่ยวกับทางด้านยุโรปเกี่ยวกับการเงินพอตอนบ่ายเนี่ยตอนสัก
ครับ
สี่ทุ่มครึ่ง ก็จะมีการแถลงข่าวของประธาน ECB เป้าหมายหลักๆซึ่งนักลงทุนจับตามองก็น่าจะเป็นการอาจจะมีการลด อัตราดอกเบี้ยของทางซีกยุโรปทำไมเขาถึงประเมินว่าน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยเพราะว่า ด้วยความที่ยูโรแข็งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองว่า ทางกลุ่มของยูโรโซนน่าจะมีการประชุมกันและน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อซึ่งจะทำให้เงินยูโร ตัวเร็วขึ้นนะคะ
ครับ
อันนั้นเป็นตัวหนึ่งที่ต้องจับตามองแล้วก็ ตีสองของวันอังคารก็คือวันพุธของ
ของบ้านเรา
ตอน หาบ้านเราค่ะประมาณสัก
ครับ
ตีสองนะคะก็จะมีการ แถลงข่าว ดุลยศงบประมาณของทางอเมริกาซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ
ครับ
ก็ถ้าก็ประเมินว่าอาจจะมีการติดลบอยู่ที่ 4.6 พันล้านนะคะก็ต้องดูว่า
อ่าฮะ
จะมีเยอะมากขึ้นไหมถ้ามีแล้วอาจจะทำให้ตัวเลขของทองคำอาจจะสามารถผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นได้อันนี้คือทั้งอังคารนะคะแต่ส่วนวันพุธเนี่ยวันพฤหัสก็จะมีการประชุม
ครับ
จะมีการแถลงข่าวของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานของสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็วันศุกร์อันนี้สำคัญก็คือจะมี การ
ไอ้ตัว
ประกาศ ของทางซีกอเมริกาเนี่ยจะมีEnterprise Statement Manufacturer Index ก็หมายถึง ผลประกอบการของทางซีกอเมริกาออกมาจะเป็นยังไงอันนี้ก็จะมีผลกับทางทองคำบ้างเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยอาทิตย์นี้เชื่อว่าแทบเกือบทุกวันเลยจะมีตัวเลขสำคัญออกมาก็เชื่อว่าทองคำน่าจะมีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างเยอะนะคะ
PI ครับ ครับ เหวี่ยงตัวไปตามกระแสข่าวตามข่าวที่ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะช่วงหลังนี้จริงๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าปัจจัยทางเทคนิคจะมีผลมากกว่าตัวเลขทางพื้นฐานนะคะโดยส่วนใหญ่เนี่ยการประกาศตัวเลขทางพื้นฐานก็แค่สามารถทำให้ทองคำเนี่ยแกว่งได้แต่การแกว่งตัวของทองคำก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบอะค่ะ
อืม ครับ ครับ ปัจจัยทางเทคนิคจะมีผลมากกว่าปัจจัยทางพื้นฐานใช่ไหมช่วงนี้
ค่ะ ค่อนข้างเยอะค่ะในช่วงท้ายๆหลังๆมาเนี่ยเราก็ประเมินว่าอย่างแนวรับของสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ประเมินว่าน่าจะอยู่รับแรกอยู่ที่
ครับ ครับ
1,655 เป็นรับแรกรับที่2อยู่ 1,640 แล้วก็ถ้าหลุดลงมาจริงๆก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 1,625 ระดับนี้ 1,625 เป็นโลเดิมของเมื่อ ปีที่แล้วที่ผ่านมานะคะส่วนไฮเนี่ยเราประเมินว่าไม่น่าจะเกิน 1,695 ถ้าเบรกขึ้นไปจริงๆก็เชื่อว่ามันอาจจะมีการกลับเทรนขึ้นไปได้ค่ะ
ครับแนะนำกลยุทธ์การลงทุนของนักลงทุนในสัปดาห์นี้ให้หน่อยครับ
ค่ะ ก็ที่แนวรับแต่ละจุดที่ดิฉันพูดมาหรือว่าแนวต้านแต่ละจุดที่พูดมาเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็ให้ทยอยทำกำไรระยะสั้นก่อนออกมาก่อนส่วนวันจันทร์นี้เป็นวันซึ่งเรามองว่าตัวเลขสำคัญยังไม่ค่อยมีเพราะว่าถึงมีการประชุมของซีกยุโรปก็เชื่อว่ายังไม่มีการแตะตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ซึ่งอาจจะมีเพราะฉะนั้นวันนี้กรอบมันจะแคบมากเรามองว่าวันนี้ที่
อืม ครับ ครับ
1,675 ก็น่าจะเป็นต้านแรกแล้วอะค่ะ
ครับ
แล้วต้านที่2เนี่ยอยู่ 1,685 ส่วนแนวรับแรกเราก็ประเมินไว้อยู่ที่ 1,660 เป็นรับแรกแล้วก็ 1,655 เป็นรับที่2เพราะฉะนั้นที่แต่ละจุดตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมหรือทยอยเข้ามีการประกาศตัวเลขของทางจีนออกมานะคะ
ครับ
จีนเนี่ยปีที่แล้วน่าจะเป็นประเทศที่นำเข้าทองคำสูงสุดเลยเพราะว่าตัวเลขการนำเข้าของจีนเนี่ยแค่นำเข้าจากต่างประเทศก็ประมาณ500กว่าตัน
ครับ
550 ตันนะคะ
ครับ
ส่วนภายในประเทศเองเนี่ยถือว่าจีนเนี่ยทำ สถิติมาเลยเพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตทองคำเนี่ย เยอะที่สุดในโลกเป็นปีที่6ติดกันนะคะ
ครับ
อยู่ในยอดประมาณ400กว่าล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยการนำเข้าของจีนเนี่ยประเมินแล้วก็น่าจะเกิน พันตันขึ้นไปของปีที่แล้วก็เชื่อว่าจีนน่าจะเป็นผู้ที่นำเข้าสูงสุดของโลกอะค่ะ
ซึ่งก็จะมีผลต่อราคาทองบ้าง หรือไม่ฮะ
ก็ทุกครั้งสังเกตได้ว่าการลงโลของทองคำเนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่ประเมินว่ามันหลุดแล้วมันหลุดแล้วมันน่าจะลงไปอีกก็ไม่สามารถที่จะลงไปได้เชื่อว่าน่าจะมีการเข้า
เข้าซื้อ
ช้อนซื้อไม่ว่าจะมาจากทางซีกจีนหรือซีกอินเดียค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวันครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับเอาละครับ